สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี คันเบ็ดตกปลาหน้าดินนะครับ ยอดนิยมนะครับ มานำเสนอพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เป็นคัน หมาป่าโซโลแม็กนะครับ คันกาไฟด้ามก๊อกเคลือบจากโรงงานเหนียวมากนะครับ สายธรรมชาติเนี่ยรู้จักกันดีนะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันนะครับ คันหมาป่าโซโลแม็กนะครับ มีเข้าประจำการที่ร้านตั้งแต่ขนาด 8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ spinning อย่างเดียวนะครับ spinning อย่างเดียวสำหรับตกปลาหน้าดิน ตกปลาบ่อ ตกปลาอ่าง ตกปลาเขื่อน ใช้ได้หมด และที่สำคัญนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ไม่แพงเลย จับต้องถึงได้นะครับ อัปเกรดจากคันไฟเบอร์มาเล่นคันกาไฟก็เป็นคันหมาป่านะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่ราคาไม่แพงพี่ๆที่ใช้อยู่ก็จะรู้กันดีนะครับ เป็นคันเคลือบนะครับ ตูดกันกระแทก นะครับ อย่างดีนะครับ ตูดกันกระแทกอย่างดี รีซีฟนะครับ อย่างดี มีตัวรองนะครับ ป้องกันขาลอกเป็นรอยนะครับ คันเคลือบเป็นก๊อกละเอียดนะครับ เคลือบจากโรงงานจับกระชับมือคันเรียว ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ โคนใหญ่คันแบงค์หนา นะครับ แบงค์หนานะครับ ไกด์สวยงาม นะครับ ไกด์สวยงาม weight ที่ให้มานะครับ เรามาดู weight กัน weight ที่ให้มานะครับ weight สายเนี่ยที่ให้มาก็คือ 15 ถึง 30 ปอนด์ weight เหยื่อที่ให้มาก็คือ 50 ถึง 100 กรัม ที่ผมพูดไปทั้ง2อย่างคือความ balance ของคันที่รับนะครับ กับสรีระนะครับ weight เหยื่อ 50 ถึง 100 กรัมนะครับ เหยื่อปั้นนะครับ ไม่เกินนี้คันจะรับได้ดีมาก ดีดเหยื่อทรงเหยื่อ action จะดีนะครับ weight สายที่เหมาะกับคันนะคือ 15 ถึง 30 ปอนด์นะครับ ออกแบบมาให้เรียบร้อย พี่ๆก็ใช้อยู่ในขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าใช้อยู่ในขนาดนี้อยู่แล้วสำหรับ weight สายนะครับ วันนี้ก็นำมารีวิวให้กับพี่ๆนะครับ ได้เห็นลวดลายนะครับ ถักทอนะครับ ให้เห็นลวดลายของการถักทอนะครับ แล้วก็ตัว blank นะครับ ตัว blank กาไฟนะครับ ตัวนี้เป็นคันกาไฟนะครับ action จะดีนะครับ มีแรงดีนะครับ มี power lift นะครับ เวลาเราได้ปลานะครับ จะมีแรงเด้งนะครับ มีแรงเด้งทำให้เรานั้นบังคับปลาง่าย control ปลาง่ายนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย เวลาเรา control ปลา ปลาจะไม่ไปเกกาละลานนะครับ เพื่อนนักตกปลา ข้างซ้ายหรือข้างขวาค่อนข้างจะ control ได้ง่าย และที่สำคัญราคาย่อมเยานะครับ ก็ฝากไว้กับพี่ๆนะครับหมาป่าโซโลแม็กนะครับ8 9 แล้วก็ 10 ฟุตนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้ราคาไม่แพงเลยนะครับ นี่ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวไกด์สวยงามนะครับ คันกราไฟท์ด้ามก๊อกนะครับ เคลือบจากโรงงานนะครับ แข็งแรงทนทานเหนียว action ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ